เคลือบแก้วเซรามิกครับพลพิพัฒน์คาร์สปา สาขาสุราษฎร์ธานีครับสำหรับรถคันนี้เราผ่านการเคลือบแก้วเซรามิกหนา หกสิบ ไมครอนนะครับ อายุ ห้า ปีนะครับ สวยไม่สวยนะฮะท่านดูเอาเองนะครับ อยากเห็นของจริงมาที่ร้านเลยนะครับ นะฮะเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ไม่มีวันหยุด อยากเห็นของจริงให้มาที่ร้านนะครับ สวยไหมนะครับ ให้มาที่ร้านเลยนะครับ เรา ถ่ายให้เห็นทุกจุด นะครับ